สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้ พีเพจะมาเล่นเกมตัว Genshin Impact ในการปรับค่า default ของเจ้าตัว Tecno Spark Go มือถืองบ สองพัน ลำโพงคู่ ซี พี ยู ผม Unisoc ที หกหนึ่งห้า Octa Core หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กับหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วผมตัวนี้จะเป็นไงบ้างในการปรับเป็นค่า default ผม ส่วนตัว พีปรับเป็นต่ำบอกเลยว่าหน้าจอสีสันคือสวยจริงครับ นี่ครับ อันนี้ผมในการปรับนะครับผม แนะนำว่าให้การปรับต่ำสุดนะครับ แล้วก็ผมพี่จะขอแนะนำในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิป บางครั้งนะครับ เราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับ แนะนำว่าให้กดซื้อผ่านนี่พี่แนบให้ใต้คลิปนะครับ เพราะว่าพี่ก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อนะครับ ตัวนี้มาดูว่ากับเกม Genshin Impact ในการปรับจะเป็นไงบ้างผมนี้นะครับผมพี่ปรับเป็นค่า default ผมตัวนี้นะครับนี่ครับตั้งค่าครับ ซึ่งแนะนำว่าถ้าในเกมนี้มันก็เล่นได้พอได้ผมตัวนี้ผมไม่ถึงว่ากับดีมากอะไรครับผมสับตัวนี้งบ สองพัน ถ้าเกมนี้รันได้เกมอื่นบอกเลยว่าสบายครับ อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire สบายหายห่วง ถ้าเกมนี้รันได้ครับ บอกเลยว่าโคตรสุด พี่อึ้งมาก หากพี่เข้าเกมพี่ยังอึ้งเลยว่า เฮ้ย มันสามารถเล่นได้เลย ตัวนี้ผมนี่ครับ ปรับ พี่ปรับไปทุกอย่างต่ำสุด แล้วเปิด ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หน้าจอบอกเลยว่า skin tone ของหน้าจออย่างสวยครับ เห็นไหมผมในการ touch สับพีแล้วรู้สึกว่า touch ก็ถือว่า touch ติดนิ้วดีมากครับ แบตครับ ก็ถือว่าแบตถือว่าอึดใช้ได้ผมตัวนี้ ลำโพงบอกเลยว่าเสียงดีมาก นี่ครับ ดูครับว่าลำโพงครับ คือลำโพงเสียงกระหึ่มมากตัวนี้นะครับ พี่ชอบหน้าจอมากครับ รู้สึกว่าหน้าจอมันมีความสวยงามมากครับ ผมดูครับว่า skin tone ของหน้าจออย่างแจ่มครับ คือแค่หน้าจอสีสันขนาดนี้ก็ถือว่าสับพีนะ สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงสีสันโคตรสวยครับ ดูผมว่าเกมนี้จะเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ ภาพสวยครับผมตัวนี้นะอย่าเลยว่าทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ แล้วคิดดูว่าเกมอื่นจะขนาดไหนนะครับผมตัวนี้ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะเหมือนกันครับ ให้เล่นเกมนี้ให้ดูหน่อย ซึ่งวันนี้พีได้ดูผมตัวนี้นะครับ ถือว่าในการ render ก็ถือว่าโอเคครับผมตัวนี้นะครับ ไปคิดว่ามันจะเล่นแบบว่า เฮ้ย ปรับสูงสุดได้ คือปรับได้ต่ำสุดขนาดนี้ก็เพียงพอแล้วครับผมสับพีนะถือว่าสบายครับ ชอบมาก มือ สองพัน แต่เล่นได้ขนาดนี้อ่ะ เกินคำว่าคุ้มครับ อาร์ โอ วี บอกเลยว่า หกสิบ เฟรมโคตร แต่สับพีนะ เอาไปเล่นตัวนี้ปรับต่ำถือว่าสบายผมมามาทัวผมตีบวกนะตีบวกนี่ครับ ถ้าตีบวกผมจะเป็นแบบนี้เลย นี่ให้ดู นี่ครับสับพีนะถือว่าสบายครับ ปรับได้ขนาดนี้ โห เฮ้ย มันเกินคาดนะเนี่ย โอ้ภาพอย่างสวยอ่ะ โห เฮ้ย มันลื่นนะเนี่ย โห เกินคาดมาก เกินคาดจริงๆครับบอกเลย อีกครั้งครับ งบ สองพัน ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับ อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูเลยว่ามันสุดยอดจริงนะครับผมกับตัวนี้รันตัวเกม Genshin Impact ได้ขนาดนี้ สปีดถือว่าสบายครับ ดูครับว่ากราฟิกบนน้ำนี่มันกินเยอะนะขนาดหลักสี่ห้าพันยังกระตุกอ่ะ โห โห พี่แก พี่แกให้มา ซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะครับ ผมว่าขนาดนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะผมตัวนี้นะครับ ดูครับว่าสีสันของหน้าจอมันสวยจริงนะ ดูครับ โคตรสวยอ่ะ ดูว่าผมในการ teleport นะพี่ผมพี่จะของ teleport ให้ดูว่า เฮ้ย เรา teleport มันจะเป็นไงบ้างนะครับผม ดูว่าผมในการ teleport นะ มาดูว่าในการจับ teleport กี่วินะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โห บอกเลยว่าอันนี้เพิ่งแกะกล่องแล้วก็ทำการใช้งานมาสักระยะ ถ้าอนาคตตัวนี้อัปเดต patch แก้ต่างๆของ ซี พี ยู ให้มันล่าสุดใหม่ๆบอกว่าตัวนี้พี่รู้สึกว่าสบายหายห่วงครับ อันนี้คือ patch มาจากโรงงานนะครับ แต่อนาคตนะจะมีการอัปเดตอนาคตให้กับ ซี พี ยู นะครับ โห work มาก จัดการความร้อนก็ดีครับ ขอชื่นชมเลยว่าจัดการความร้อนก็ดี โห ชอบมากเลยอ่ะ work มาก พี่แกให้มามันเกินคำว่าคุ้มจริงนะเนี่ย ลำโพงก็เสียงดีครับ สุดยอดมากเลยครับผมตัวนี้ขอชื่นชมเลยว่าเกม Genshin Impact ในตัวนี้สบายหายห่วงครับ ดูครับว่ามันมีความ smooth ขนาดไหน บางครั้งเนาะมันอาจจะมีการกระตุก แต่ฮะ โอ้ โอ้ ดูครับ โอ้ สุดยอด ดูว่าผมในการปรับ ในการปรับ ไปให้ดู ไปให้ดู ไปให้ดูครับ นี่ครับ คือมันมีความ smooth อ่ะ โอ้ เกินคาดมาก แรกพีว่ามันกระตุกนะ อันนี้พีให้ดูว่าเกินคาดครับ แต่ก็มีการกระตุกเนาะบางๆให้เห็นนะครับผม แต่อันนี้บอกเลยว่าเกินคาดจริงๆครับ โห สุดยอด อันนี้รุ่น base มาเลยผมแรมสามจิก บอกเพิ่มสามจิกนะ โห โห สุดยอด เกิน บอกเลยว่าเกิน ตัวนี้ สุดยอดจริงครับ ชื่นชมเลยว่าเกินคาดพีจริงๆ พีก็ได้มาแหละ แต่พีรู้สึกว่ามันเกินคาดมาก อันนี้เป็น patch เวอร์ชันล่าสุดของเกม Genshin Impact เลยนะครับ ดูครับว่าความลื่นไหลครับผมมองตัวนี้ โอ้ ดูครับ โอ้ สุดยอด แล้วหน้าจอถือว่าสวยนะ หน้าจออย่างแจ่มอ่ะ ดูครับ กด Ultimate ผม Ultimate Ultimate ดูกราฟิกอืมโคตรสุด ถือว่าเพียงพอครับผมกับงบ สองพัน นะครับ พีนะผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปเนาะแนะนำว่าอย่าค้นหาเองครับ เพราะว่าของปลอมมันเยอะมาก แนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีผมเท่านั้นนะ เพราะว่ามันเป็นลิงก์ที่พีซื้อมาเองนะครับ
The more, the merrier.
เกินคาดจริงๆนะตัวเนี้ย ดูครับโห โคตร work ครับผมบอกเลย
Let me amuse myself a little. Oh, now you've got me worked up.
โอ้ สบาย สุดยอดมาก เกินคาดมากครับผม คือเป็นมือถือที่บอกเลยว่า สองพัน นะ เพื่อนๆคิดดูว่ามาเล่นเกมตัวนี้ได้ขนาดนี้ และเป็นเกมที่กินสเปคมากๆครับเกมนี้ แล้วคิดดูว่า อาร์ โอ วี พับจี Free Fire มันก็อย่างเพียงพอมากครับผมตัวนี้ กับงบ อย่าลืมนะผม งบ สองพัน กว่าบาท เกินคำว่าคุ้ม ซึ่งพีชอบมากตัวนี้นะครับ ชอบจริง คือเกินคำว่าคุ้ม ฟังเพลง ลำโพงก็ถือว่ามีความเสียงดังฟังชัด เพราะว่าลำโพงสองตัวขับเสียงออกมาได้อย่างเพียงพอ ความร้อนถือว่าจัดการดีมากผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สำหรับผมใครสนใจเนาะ พีผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ